สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านพบกับวิชาโซลาร์เซลล์กันอีกเช่นเคยนะครับผมนะ ห่างหายกันไปนานพอสมควรนะครับผมจากการสอนออนไลน์นะเพราะว่าผม ไปเปิดร้านแบตแล้วนะตอนนี้ก็จับทางถูกแล้วว่าควรจะทำอะไรต่อนะก็ คิดถึงแฟนๆครับ FC ทุกท่านนะที่อาจจะติดตามผมอยู่นะว่าทำไมผมถึงห่างจากการทำคลิปไปนานนะ EP นี้ EP ที่ 131 นะครับผมในเรื่องของการชาร์จ balance แบตลิเธียมนะใน EP ก่อนหน้าก็คือเป็นการ ชาร์จแบตลิเธียมเหมือนกันแต่ว่าเป็นรุ่น 811 แล้วก็ไม่ได้ทำต่อนะจนเอาไป ประกอบใช้แล้วเรียบร้อยนะ ตอนนี้เราก็ ลองมาดูรุ่นนะ280 กันรุ่นใหญ่นะ NMC นะลิเธียม ขนาด 280 แอมป์นะอันนี้เป็นของลูกค้าที่สั่งนะทำ โซลาร์เซลล์นะบ้านสวนนะเอาไปใช้ นะ หลักการในการทำแบตเตอรี่ลิเธียมเลยก็คือ1ในการคัดนะ กลุ่มแบตนะที่มีค่าต่างๆนะ ให้อยู่ในค่าที่ใกล้เคียงกันเช่นค่าความต้านทานภายในนะหรือว่า IR นะค่าโวลต์นะก็อาจจะไม่เท่าไหร่นะแต่ค่า IR นี่สำคัญถ้าเป็นแบตเตอรี่ใหม่ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องค่า ต่างๆนะแต่ว่าถ้าเป็นแบตมือสองที่เราคัดมาหรือไม่ก็เราซื้อมาเนี่ยค่า IR มันอาจจะแตกต่างจากแบตที่เราใช้อยู่นะหรือว่ามันอาจจะไม่เข้ากลุ่มเข้าพวกกันนะเราจะต้องใช้นะเครื่องมือในการวัดค่า IR นะ ก็ลองหาดูในคลิปก่อนหน้านะแล้วก็ ในการทำ balance นะอย่างในคลิปวิดีโอนี้ก็คือการขนานชาร์จทั้งหมดเข้าด้วยกันนะ ก็คือใช้เครื่องจ่ายไฟนะที่จ่ายแรงดันและกระแสได้สูงนะตัวนี้จ่ายอยู่ 4.21 โวลต์นะ แล้วก็กระแสค่อนข้างสูงนะ ในการทำ balance ลิเธียมนะก็คือจะใช้ เครื่องจ่ายไฟที่ถ้า สามารถปรับกระแสได้แต่ตัวนี้ปรับกระแสไม่ได้แต่ว่าตัวนี้มันจ่ายแอมป์ได้สูงนะไม่เป็นไรนะตอนขนานชาร์จครั้งแรกเนี่ยกระแสวิ่งไปประมาณ เกือบ60แอมป์เลยนะกระแสสูงเลยนะเดี๋ยวเราจะลองวัดดูว่าตอนนี้เหลืออยู่เท่าไหร่นะเดี๋ยวขออนุญาตวางไฟฉายก่อนนะ อยู่ที่เท่าไหร่40กว่า42แอมป์นะโดยประมาณไม่รู้ชัดไหม นะนี่42กว่า43นี่ประมาณนี้นะไม่ชัดขออภัยนะแต่ตัวเลขเราเห็นแล้วชัดเจนนะ ก็คือทำการขนานชาร์จให้เซลล์ทั้งหมดเนี่ย มีแรงดันสูงสุดเท่ากันทั้งหมดก่อนแล้วก็ นำไปประกอบนะก็คือนำไป จัดชุดนะ 7S ระบบ 24 โวลต์นะสำหรับตัวนี้นะ ก็คือ เป็น ชุดบ้านสวนนะที่เอาไปติดให้ลูกค้า นะเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปหลังจากการ top charge หรือว่าชาร์จ balance เสร็จแล้วเราก็จะมาวัดไฟแล้วก็วัดค่าต่างๆของแบตเตอรี่ดูนะใน EP หน้านะสำหรับ EP นี้นะก็ คิดถึงแฟนๆก็มาแบบสั้นๆนะเดี๋ยวเราจะ ทำการ วัดให้ดูนะว่าค่าต่างๆของแบตลิเธียมที่เราจะต้อง ทราบเนี่ยเวลาเราทำการ ประกอบใช้สักชุดหนึ่งนะเราจะต้องรู้อะไรบ้างแต่ตอนนี้ขนาดชาร์จไว้หมดแล้วนะก็ใช้เวลาอีกประมาณ2วันนะวันกว่าๆนะ ก็น่าจะเต็มทั้งหมดนะ ใช้เวลาไม่นานเพราะว่าเราเดินกระแสสูงอยู่แล้วตัวนี้สบายนะ โอเคฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขนะครับผมเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้านะสำหรับแบตเตอรี่ลิเธียมชุดนี้นะเราจะประกอบต่อนะ โอเคครับผม เจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ